สวัสดีค่ะ แล้วก็มาเริ่มอาทิตย์ที่ 3 กันเลยค่ะ แล้วเราก็มาแพ็คของนะคะ แพ็คแบบรวดเร็วค่ะ เพราะหนุ่มไฟแรงอะเนาะทุกคน เพราะช้านิดนึงแล้ว แต่ก็เร็วเหมือนเดิมค่ะ ของที่แพ็คในแต่ละวันก็มีเยอะนะคะ ก็มีตลับสีแล้วก็แบบ พวก PC อะไรอย่างนี้ แล้วเราก็มา test หูฟังกับเพื่อนต่อนะคะ มองหน้าหาเรื่องแบบมองหน้าหาน้องหน้าเพื่อนหาเรื่องมากๆเลยค่ะทุกคน อ่ะมาเข้าเรื่องต่อเลยนะคะ แล้วก็ test ดูนะคะว่าเสียงมันฟังชัดหรือเปล่า ข้างไหนใช้ได้ไหม ข้างนี้ใช้ได้ไหม อะไรอย่างนี้ค่ะทุกคน แล้วเราก็แบบ คุยกันสักพักเล่นโทรศัพท์นิดนึง แต่ก็กลับมาทำงานต่อค่ะ ตอนนี้ก็รอเพื่อนเทสเสร็จนะคะ แล้วก็จะเป็นคนเก็บเข้ากล่องค่ะชะโงกดูนิดนึงเล่นโทรศัพท์ต่อ แต่ก็ทำงานนะคะ ทำงานอยู่ ก็ถึงเวลาที่เราจะไปส่งของกันนะคะ ประมาณ 4:30ค่ะทุกคน แล้ว เราก็ถึงเคอรี่เป็นที่เรียบร้อยค่ะ จบไปแล้วนะคะ อาทิตย์ที่ 3 บ๊ายบายค่ะ วิดีโอนี้แถมนะคะ ใส่ความน่ารักไปด้วยค่ะ บ๊ายบาย